ครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับของ ลำดับ นะครับ ซึ่งจะอยู่ในหัวข้อ ลิมิตของลำดับอนันต์ ก่อนหน้านี้นะครับ เราได้รู้จักในเรื่องของ ลำดับ นะครับ ซึ่งลำดับนั้นก็แบ่งออกเป็นสอง ประเภทใหญ่ๆ ก็คือลำดับจำกัด ก็คือลำดับที่สามารถนับจำนวนได้แน่นอนว่ามีจำนวนเท่าไหร่ นะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือลำดับอนันต์ คือเราไม่สามารถบอกได้ว่า ตัวสุดท้ายมันคือตัวเลขอะไรหรือมีค่าเท่าไหร่ นะครับ และเรายังได้รู้จักชนิดของลำดับ ก็คือมีสามชนิดที่แนะนำในระดับชั้นม หก นะครับ คือ ลำดับเรขคณิต ลำดับเรขาคณิต และก็ลำดับฮาร์โมนิก นะครับ สำหรับในหัวข้อนี้นะครับ ก็จะพูดถึงลำดับที่เป็นลำดับอนันต์เป็นหลัก ซึ่ง ลำดับอนันต์เราต้องคิดว่าที่ไกลมากๆนะครับ เช่นครูมี ตัวเลขนะครับ สอง สี่ หก และต่อไปเรื่อยๆ ครูอยากจะรู้ เหลือเกินว่าแล้วที่ อนันต์หรือที่ ไกลมากๆ มันจะยัง มีค่าเท่าไหร่หรือหาค่าได้ไหม นะครับ การที่เราระบุไปถึงที่ไกลๆเนี่ย โดยโดยปกติเราก็ นึกไม่ออกนะครับว่าจะเป็นอย่างไร แต่มันมีคำอยู่คำหนึ่งที่ในทางคณิตศาสตร์นะครับ เราจะมาช่วยในการค้นหาคำตอบว่าที่จุดหมายปลายทางสุดท้ายแล้วไกลๆเนี่ยมันจะหาคำตอบได้ไหม หรือมันจะบอกได้ไหมว่ามันมีค่าเท่าไหร่ ตัวที่เราพูดถึงกันนี้เราเรียกว่า ลิมิต นะครับ ลิมิต ทีนี้ก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้น เรามาดูรู้จักคำว่าความหมายของ ลิมิต กันก่อนนะครับ ลิมิตของลำดับหรือ limit of sequence นั้น เราบอกว่าเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ และพจน์ที่ n เข้าใกล้หรือเท่ากับจำนวนจริง L เพียงจำนวนเดียวเท่านั้นนะครับ เน้นนะครับว่าเพียงจำนวนเดียว เท่านั้น เรียก L ที่หาได้เมื่อสักครู่นี้ว่าลิมิตของลำดับ การที่มันเข้าใกล้ ถ้ามากกว่าหนึ่งค่าหรือหลายค่า เราจะไม่พูดว่ามันมีลิมิต นะครับ มีลิมิต ดังนั้นลิมิต ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนลำดับ ลำดับอนันต์ที่มีลิมิต เราจะเรียกว่าลำดับลู่เข้า หรือภาษาอังกฤษคือ convergent sequence นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า convergent ก็ได้ เรารู้ว่ามันเข้าเลขอะไร แบบนี้เรียกว่า convergent หรือลำดับลู่เข้า ส่วนนะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือลำดับที่ไม่มีลิมิต เราไม่สามารถระบุได้เลยว่าที่อนันต์หรือที่ไกลมากๆ มันมีค่าเท่าไหร่ แบบนี้ระบุไม่ได้ หรือในหลักสูตรใหม่อาจจะใช้คำว่าไม่มีค่าก็ได้นะครับ หลักสูตรใหม่บอกว่าไม่มีค่าก็ได้ ดังนั้นเราอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าลำดับประเภทนี้เป็นลำดับลู่ออก ภาษาอังกฤษก็คือ divergent sequence นะครับ ทำไมต้องพูดถึงภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เนื่องจากนะครับ เนื่องจากบางครั้งการตอบก็จะตอบแบบทับศัพท์เลยนะครับ แบบทับศัพท์เลย ดังนั้นนักเรียนต้องรู้จักนะครับ รู้จักให้ครบทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ เราเดาไม่ได้เลยว่าเขาจะใช้ทับศัพท์ไหมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ในมุมมองของครูการที่นักเรียนจะรู้และเข้าใจคำว่าลิมิตของลำดับและลำดับอนันต์ได้นั้น ครูมองว่านักเรียนจะต้องรู้จัก เอ่อ เขาเรียกว่ามี mindset หรือมีความคิดรวบยอดเกี่ยวกับเรื่องลิมิตให้เข้าใจมากเพียงพอเสียก่อนนะครับ โดยเริ่มจากกราฟนั่นเองนะครับ ครูถือว่ากราฟเป็นต้นแบบที่ดีมากๆ ที่จะทำให้เราเข้าใจในกรณีที่เราต้องการคิดอย่างรวดเร็วได้นะครับ เรามาลองเรียนรู้กันว่าการหาลิมิตของลำดับอนันต์โดยใช้กราฟเนี่ยทำอย่างไรได้บ้างนะครับ มาเริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งครับ ลิมิตของสาม เมื่อ n วิ่งเข้าสู่ infinity เห็นไหมสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับ สาม ตัวนี้เนี่ยอาจจะเขียนได้ว่าลำดับนั้น เอ เอ็น ก็คือ สาม นั่นเองนะครับ ดังนั้นเรามาดูครับ เราจะทำด้วยการประกอบด้วยสองลักษณะ โดยให้แกนตั้ง แกนตั้งนะครับ เป็นลำดับ เอ เอ็น แกนนอนเป็น n นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เมื่อ n เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆแบบนี้ จะเป็นอย่างไร อ่ะ มาลองดูนะครับ เมื่อ n เป็น หนึ่ง ก็แทน n หนึ่ง เข้าไป เอ หนึ่ง ก็คือได้ สาม เมื่อ n เป็น สอง แทน n ที่สองไป เอ สอง ก็คือได้ สาม แน่นอนครับ เอ สาม ก็ได้ สาม เอ สี่ ก็ได้ สาม เรานำข้อมูลตรงนี้นำมาพลอตกราฟครับ พลอตกราฟดูนะ ค่อยๆใจเย็นนะครับ เมื่อ n เป็นหนึ่งเป็นสามก็ได้ตรงนี้ครับ n เป็นสองก็ได้สามตรงนี้ครับ n เป็นสามก็ได้สามตรงนี้ครับ n เป็นสี่ก็ได้สี่ตรงนี้ครับ แน่นอนครับ ถ้าเป็นแบบนี้ แนวโน้มจะเป็นอย่างไรบ้าง ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเลขอะไร ตัวนี้ก็มีค่าเป็นอะไรครับ สาม มันเลยทำให้เราสรุปได้ว่าที่ไกลมากๆหรือที่เรียกว่าอนันต์นะครับ ลิมิตของ สาม นี่แหละ เมื่อ n วิ่งเข้าสู่ infinity หรือไกลมากๆ มันก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เดาได้ไหม สาม นั่นเอง เห็นไหม ไม่ว่า n จะเท่ากับหนึ่ง จะเท่ากับสอง เท่ากับสาม กับสี่ กับห้า มันตอบสามหมดเลยนะครับ มันตอบสามหมดเลย ดังนั้น ลิมิตของสามเลยได้สามนะครับ เราก็สามารถอนุมานต่อยอดไปได้ครับว่า เนื่องจากสามเป็นค่าคงที่ ลิมิตของสามได้สาม ในทำนองเดียวกัน ถ้าลิมิตของสิบ เดาได้ไหมครับว่าตอบเท่าไหร่ ก็ได้เลยครับ สิบ ลิมิตของลบห้าได้เลยครับ ก็ได้ลบห้า ดังนั้นข้อนี้เป็นข้อที่บอกได้เลยว่า ลิมิตของค่าคงที่ได้เท่ากับค่าคงที่นั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่เราได้ข้อสรุปจากการเขียนกราฟอันแรกเลยนะครับ ประมาณนี้ ดูข้อถัดไปครับ ข้อนี้นะครับ ลิมิตของหนึ่งส่วน n นะครับหนึ่งส่วน n เมื่อ n วิ่งเข้าสู่ infinity ถ้าเรานำมาเขียนลักษณะของลำดับ an มันคือหนึ่งส่วน n นั่นเอง ที่กูเขียนแบบนี้จะได้นำมาเขียนในตารางได้ง่ายขึ้นนะครับ ได้ง่ายขึ้น อ่ะ ลองดูตารางนะ n ก็ต้องเริ่มที่หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ หรือจะทำมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ข้อนี้เมื่อ n เป็นหนึ่ง ก็คือได้หนึ่งส่วนหนึ่ง ก็คือได้ตอบอะไรครับ หนึ่ง n เป็นสอง คือตอบเศษหนึ่งส่วนสอง หรือ ศูนย์จุดห้า n เป็นสาม ก็คือหนึ่งส่วนสาม นะครับ n เป็นสี่ ก็คือหนึ่งส่วนสี่ นะครับ จากนั้นลืมหรือยังแกนตั้งคืออะไรครับ แกนตั้งคือ an แกนนอนคือ n เอาน้องมาเขียนนะ ที่เริ่มต้นเลยครับ n เป็นหนึ่ง an ก็ได้หนึ่งอ่ะพอดกราฟไว้ครับ มาร์กไว้ตรงนี้ n เป็นสองก็เหลือครึ่งหนึ่งครับตรงนี้ n เป็นสาม หนึ่งส่วนสาม ประมาณ ศูนย์จุดสามสาม ก็ประมาณนี้ n เป็นสี่ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ลดลงมาอีกนิดนึง ถ้าเราดูแบบนี้นะครับ เราต้องอาศัยเทรนหรือแนวโน้มของมัน เป็นยังไงบ้างครับ แนวโน้มของมัน นักเรียนคิดว่าแนวโน้มของมันจะเป็นยังไงครับ ลิมิตตัวนี้ มันจะลดน้อยลงเรื่อยๆไหมครับ ถ้า n เป็นห้า ก็ได้หนึ่งส่วนห้าใช่ไหม n เป็นหก หนึ่งส่วนหก สังเกตว่าค่าลดลงเรื่อยๆ ครูถามว่า ลิมิตคืออะไร ย้อนไปดูที่นิยามครับ ลิมิตคือค่าที่เข้าใกล้หรือเท่ากับ ครูถามว่าจากกราฟตัวนี้ แนวโน้มของกราฟ จะเข้าใกล้เลขอะไรหรือเท่ากับเลขอะไรครับ ใครพอเดาได้บ้าง มันย่อต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แน่นอนสุดท้ายมันเกือบ เกือบจะชิดแกนนอนเลยนะครับ ดังนั้นเราสามารถอนุมานได้ว่าดังนั้นนะครับ ลิมิตของลำดับ หนึ่งส่วน n เมื่อ n วิ่งเข้าสู่ infinity นั้น ก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ ศูนย์เอง เห็นไหม สุดท้ายมันจะเป็นศูนย์นั่นเอง ตามทันไหม อ่า เดี๋ยวข้อถัดไป สองข้อแรกนะ ต่อไปครับ n กำลังสองบ้าง ลิมิตของ n กำลังสองเมื่อ n วิ่งเข้าสู่ infinity ถ้าแบบนี้แปลว่าเราได้ว่าลำดับ an นั่นคือ n กำลังสอง เขียนรอไว้เหมือนเดิมครับ อันนี้คือ an อันนี้คือ n ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ คร่าวๆนะครับมาดูครับ เมื่อ n เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อนี้ครับ เมื่อ n เป็น หนึ่ง ก็ หนึ่งกำลังสอง ก็ได้ได้นะครับ หนึ่ง n เป็น สอง สองกำลังสอง ได้ สี่ n เป็น สาม สามกำลังสอง ได้ เก้า ได้ สิบหก แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เขียนสเกลแกนตั้งสิ สอง สี่ หก แปด สิบ อ่าประมาณนี้ก่อน เราดูแนวโน้มแค่ สองสาม ตัวก็พอนะครับ หรือจะเอาให้เหมาะเลยก็ได้อะเอาให้เหมือนเลยนะครับ กับที่เรามีอยู่ อันนี้ก็อาจจะเป็น สี่ละ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบละกัน แบบนี้แล้วกันนะ จะได้สอดสอดคล้อง n เป็นหนึ่ง an ก็ได้หนึ่งก็ประมาณนี้ครับ n เป็นสองได้สี่ประมาณนี้ครับ n เป็นสามได้เก้าเลยกระโดดมาตรงนี้ครับ และ n เป็นสี่ได้สิบหกโดดมานี่เลย ถามว่าแนวโน้มเมื่อ n มากขึ้นเรื่อยๆ เราจะบอกได้ไหมครับว่ามันมีค่าเท่าไหร่หรือใกล้เลขอะไร บอกได้ไหมครับ มันก็โตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เห็นไหม ถ้า n มากหรือโตขึ้น an ก็มากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แบบนี้เราจะระบุหรือบอกได้ไหมครับว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ บอกได้ไหมครับ บอกไม่ได้ เมื่อบอกไม่ได้นะครับ เราจะบอกว่าข้อนี้เป็นไงครับ ไม่มีลิมิตนะครับ ชีวิตเกินร้อยหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่มีลิมิต หรือไม่มีค่าก็ได้นะครับ ในตำราเล่มใหม่ หลักสูตรใหม่จะใช้คำว่าไม่มีค่านะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วจะบอกว่าไม่มีลิมิตนะครับ ไม่มีลิมิตนะครับ ก็คือมันมากๆเลย หรือไม่สามารถบอกได้นะครับ ซึ่งถ้าระบุย้อนกลับไป สาม ข้อนี้ ถ้าเราระบุว่าเป็นลำดับลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับ ข้อที่หนึ่งมันหาลิมิตได้ แปลว่าอันนี้เป็นลำดับแบบไหนครับ ลำดับลู่เข้าครับ หรือ convergence sequence อันนี้นะครับ เท่ากับศูนย์ก็ยังเป็นลำดับลู่เข้า เพราะลู่เข้าศูนย์ไงนะครับ ข้อสามล่ะ เป็นลำดับลู่ออกนะครับ หรือ divergence sequence นะครับ อันนี้ก็ต้องทราบไว้ด้วยนะครับ อ่า ข้อถัดไปเลย ข้อนี้ไม่ได้มีตารางให้นะครับ แต่เราก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับ ฝึกวาดเองก็ได้นะครับ อ่า เริ่มต้นนี้ ฟึบครับ แล้วก็ตารางมา ก็ทำเหมือนเดิมเลยลูก นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เราจะบอกได้ว่า เอ เอ็น ของเราก็คือ ลบหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลัง n นะครับ ก็เริ่มเหมือนเดิมครับ มันก็ต้องเป็นจำนวนเต็มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วไปเรื่อย เมื่อ n เป็นหนึ่ง ก็ได้คำตอบ เอ เอ็น คือลบหนึ่งส่วนสอง n เป็นสอง หนึ่งส่วนสี่ครับ n เป็นสาม ลบหนึ่งส่วนแปดครับ n เป็นสี่ หนึ่งส่วนสิบหกครับ หืม ลองไล่พอดต่อนะครับ n เป็นหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็กึ่งกะกึ่งกลาง n เป็นสอง หนึ่งส่วนสี่ n เป็นสาม ลบหนึ่งส่วนแปด n เป็นสี่ หนึ่งส่วนสิบหก อ่านั้นพลอตกราฟครับ เป็นไงบ้างครับ ถ้าคิดว่ามันต่อไปเรื่อยแบบนี้แนวโน้มจะเป็นอย่างไร แนวว่าจะเป็นยังไงครับ มันจะเข้าใกล้อะไรไหม หรือว่ามัน ไม่สามารถระบุได้เลย นะครับ วิธีการนี้อาจจะต้องใช้ กรอบคือแนวเส้นตรงเข้ามาช่วย นะครับ ตีกรอบเพื่อให้เห็นรูปแบบของมัน ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยนะ กรอบตัวนี้จะเป็นเห็นชัดเจนครับ มันจะลู่ต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อ n มีค่ามากขึ้น ถามว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงครับ ลิมิตตัวนี้จะมีค่าเท่าไหร่ครับ ใครบอกได้บ้าง แน่นอนครับ มันจะลู่เข้าครับ และเข้าใกล้แกนนอน ดังนั้นนะครับ ลิมิตของลำดับลบหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลัง n เนี่ย เมื่อ n วิ่งเข้าสู่ infinity จะมีเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นลำดับแบบไหนด้วย ลู่เข้าลู่ออกครับ ลำดับลู่เข้าครับ เพราะมันเข้าศูนย์นั่นเองนะครับ หรือ convergence sequence นะครับ อีกสักตัวหนึ่งครับ ลิมิตของลบห้าส่วนสี่ทั้งหมดกำลัง n เมื่อ n วิ่งเข้าสู่ infinity นะครับ แบบเดิมเลยนะครับแกนตั้งก็เป็น an ครับ อันนี้ก็เป็น n เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมครับ เมื่อ n เป็นหนึ่งนะครับ ก็ได้ลบห้าส่วนสี่ ก็ลบหนึ่งจุดสองห้าเนาะ ประมาณ n เป็นสองล่ะ ยี่สิบห้าส่วนสิบหก เท่าไหร่เนี่ย n เป็นสามครับ n เป็นสาม ลบร้อยยี่สิบห้า ส่วนอะไรครับเนี่ย หกสิบสี่ ใช่ไหม n เป็นสี่ครับ หกร้อยยี่สิบห้า ส่วนเท่าไหร่ครับเนี่ยข้างล่าง สองร้อยห้าสิบหก เป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้โห นะครับ ลองดูเลยครับ ลองไล่ดู ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ลบห้าส่วนสี่เนี่ย ถึงหนึ่งไหมครับ หรือว่าถึงหนึ่งไหม ถึงหนึ่งไหมครับ หนึ่งกว่าๆเนาะ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ลบ หนึ่งจุดสองห้า อ่ะ ประมาณนี้ครับ n เป็นสองล่ะ ยี่สิบห้าส่วนสิบหก ก็หนึ่งกว่าๆเหมือนกันเนาะ แต่มากขึ้นไหม ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย บอกได้ไหม ยี่สิบห้าส่วนสิบหก นะครับ ก็จะมีค่าประมาณ หนึ่งจุดห้าหก กว่าๆ อืม มันก็โตขึ้นอีกนะ ต่อไปครับ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วนหกสิบสี่ ครับ อันนี้ประมาณ ลบ หนึ่งจุดเก้า กว่าๆเลยนะครับ โตมาทางนี้อีก โอ้โห แล้วต่อไปครับ หกร้อยยี่สิบห้า ส่วนด้วย สองร้อยห้าสิบหก ประมาณเท่าไหร่ครับ อันนี้สองกว่าเลยนะครับ สองกว่าเลยนะครับ ผมขอขยับแป๊บหนึ่ง พื้นที่มันใกล้กันเกินไปโอเค จะสังเกตเห็นว่าถ้าเราตีกรอบนะครับ แล้วก็ลองไล่ลำดับดู เป็นแบบนี้ กรอบมันเป็นยังไงครับเนี่ยนักเรียนว่า จากจุดเริ่มต้นเลย ท่าทางเป็นไง มันจะมีกรอบหรือทิศทางในการลู่เข้าไหมครับ หรือมันบานออก ใครพอบอกได้บ้าง ถ้าเราตีกรอบนะครับ มันจะออกเป็นทำนองนี้นะครับ สี่ สี่ตัวอาจจะน้อยไปสำหรับบางคนที่ยังมองไม่เก่งนะครับ แต่เราทำแบบนี้ จะเห็นได้แล้วว่าปากมันกว้างขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่ามันถ่างออกเรื่อยๆ ดังนั้นการที่จะหาจุดจบคงจะดูลำบากหรือได้ยากนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้สำหรับที่อนันต์เราก็สามารถอนุมานหรือบอกได้ว่าลิมิตของลบห้าส่วนสี่ทั้งหมดกำลัง n เมื่อ n วิ่งเข้าสู่ infinity ก็จะเป็นไงครับ ไม่มีลิมิต หรือไม่มีค่า ลำดับอันนี้ก็เป็นลำดับลู่ไหนครับ ลู่ออกลู่เข้าครับ ลู่ออกนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับที่ได้เห็นมาแล้วในลักษณะการวาดกราฟนะครับ ทบทวนอีกนิดนึงสำหรับลิมิตของค่าคงที่เราก็ได้ค่าคงที่เหมือนเดิมคือลิมิตของสามได้สาม การวาดกราฟพลอตกราฟเห็นชัดเจน ลิมิตหนึ่งส่วน n ครับ n โตขึ้นเรื่อยๆแต่ข้างบนสังเกตไหม ตัวด้าน บนเนี่ยคือหนึ่งมันเป็นค่าคงที่ มันอยู่กับที่มันไม่โตเลยแต่ n เนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆ n เป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ตัวส่วน นะครับมากขึ้นเรื่อยๆยังไงก็เป็นศูนย์ดังนั้นถ้าครูถามเพิ่มเติมเช่น ลิมิตของ อ่ะสองส่วน ห้า n กำลังสองเมื่อ n วิ่งเข้าสู่ infinity นักเรียนคิดว่า มันจะเข้าใกล้อะไรครับ ถูกต้องครับเข้าใกล้ศูนย์เหมือนกัน เพราะด้านล่างโตอย่างเดียวข้างบน fix เป็นที่สองครับข้างล่างว่า n เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ n ยกกำลังสองก็โตขึ้นเรื่อยตัวส่วนโตขึ้นเรื่อยสุดท้ายมันจะกลายเป็นศูนย์ นะครับอันนี้เราเทียบเคียงได้เลยนะครับ อันนี้ลิมิตของ n ครับ n โตขึ้น ลำดับก็โตขึ้นด้วยอันนี้บอกไม่ได้เลยว่าที่สิ้นสุดมันคือเท่าไหร่ก็ตอบว่าไม่มีลิมิตหรือไม่มีค่า หรือลำดับลู่ออกนั่นเอง ส่วนข้อสี่นะครับข้อสี่นั้น ลิมิต ของลำดับนั้นมันจะ แกว่งไปแกว่งมาแต่มันจะปากมันจะแหลมมันจะลู่เข้าค่าค่าหนึ่งในข้อนี้จะเข้าใกล้ศูนย์ก็ตอบว่าลิมิตนั้น มีค่าเท่ากับศูนย์และเป็นลิมิตที่ ลำดับที่เราเรียกว่าลำดับลู่เข้า ส่วนลำดับของลิมิตลบห้าส่วนสี่ยกกำลัง n มันถ่างออกมันบอกไม่ได้ว่าจบตรงไหนหรือไม่มีทางจบเลยเราเรียกว่าไม่มีลิมิตหรือไม่มีค่าและลำดับก็เป็นลำดับลู่ออกนั่นเอง นะครับ ก็คงจะฝากให้นักเรียนสำหรับคลิปนี้ให้ลองฝึกทำแบบฝึกหัดนี้ก่อนครับว่ากราฟของไซน์ พวกนี้นะครับ นะครับประมาณ สามสี่ ข้อนี้แหละนะครับนักเรียนวาดกราฟแล้วได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ และระบุได้ไหมว่าเป็นลำดับลู่เข้าลู่ออกนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะเจอกันอีกทีหนึ่งจะมีเครื่องมือที่สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นนะครับส่วนสำหรับแบบฝึกหัดนักเรียนไม่ต้องกังวลครับทำมาให้เต็มที่เราจะ เรียนที่บ้าน ทำการบ้านที่โรงเรียนเป็นหลักนะครับส่วนประเด็นอื่นๆเรามาซักถามกันเวลาเราเข้ามาที่โรงเรียนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณนักเรียนมากๆสวัสดีครับ